คนมองการ์ดเกมอ่ะไม่ใช่กีฬาและก็ไม่ใช่เกม มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ หลายๆคนเนี่ยเกินกว่า 60-70% เนี่ยมองว่าการ์ดเกมมันเป็นการพนันบ้างมั่วสุมบ้างอะไรบ้างมันเหมือนเป็นอะไรที่คนไม่ยอมรับอ่ะพี่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย คอนเซปต์แรกเลยที่เราตั้งบริษัท SheRio & Co ขึ้นมาตั้งแต่แรกเพราะเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกันกับ e-sport ซึ่งไอตัว e-sport เนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราตื่นเต้นมาก การแข่งขันที่มีคนดูมีสปอนเซอร์มันเหมือนเป็นอาชีพเป็นอุตสาหกรรมใหม่อะเราก็อยากจะเข้าไปในจุดนั้น แต่ทีนี้ เรารู้สึกว่า ถ้าเกิดเราทำเป็นเกมปกติ หรือว่าเกมเหมือนกับคนอื่นอ่ะเราก็จะกลายไปเจอกับคู่แข่งที่ใหญ่โต <laughs> ไม่ว่าจะเป็น ค่ายใหญ่ๆต่างๆนานา เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าเราจะลองเป็นการ์ดเกมดีไหมเพราะว่าการ์ดเกมมันควรจะไปถึงจุดนั้นได้ตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงสักที เราก็เลยคิดค้นมาเป็นโปรเจกต์ว่าเราจะทำการ์ดเกมที่ไปเป็น e-sport ได้ เดี๋ยวเราต้องบอกไปเป็นสปอร์ตได้ <laughs> ครับผมใช่ เกมมือถือมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้ดึงดูดคนที่เล่นเกมมือถืออยากจะเล่นมันอีก ไม่ว่าจะเป็นDaily Quest ระบบ Quest ระบบ rank ระบบเล่นกับเพื่อนระบบปาร์ตี้อะไรก็ว่าไประบบ clan ทั้งหมดเนี้ยรู้สึกว่า มันทำให้คนอยากกลับมาเล่นกับมัน แต่ทางกลับกันเนี่ยการ์ดเกมมันไม่มีอะไรแบบนี้ การ์ดเกมคือต่างคนซื้อกลับบ้าน พอซื้อเสร็จปั๊บ ก็ไปนั่งเล่น นั่งเล่นก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆ แล้วบางทีก็ไม่มีจุดหมาย ถ้าไม่แข่ง rank หรือว่าไปแข่งเก็บ rate ก็ไม่มีอะไรให้ทำต่อ พี่รู้สึกว่าถ้าเกิดการ์ดเกมมันสามารถมีอรรถรสใกล้เคียงกันกับ เกมมือถือได้หรือเกมคอมได้เนี่ยมันก็น่าจะดีเนาะถ้างั้นเราสามารถ adapt เทคโนโลยีส่วนของ community ของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยย้อนกลับลงมาใส่การ์ดเกมได้ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ว้าวไปมาก ถ้าเกิดมุมมองในนี้พี่รู้สึกว่า คนมองการ์ดเกมอ่ะไม่ใช่กีฬาและก็ไม่ใช่เกม มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ หลายๆคนเนี่ยเกินกว่า 60-70% เนี่ยมองว่าการ์ดเกมมันเป็นการพนันบ้างมั่วสุมบ้างอะไรบ้าง มันเหมือนเป็นอะไรที่คนไม่ยอมรับอ่ะพี่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยเกมหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกม เกมมือถือเกมคอมเกมคอนโซลทุกคนมันเริ่มมีการยอมรับได้ว่าเนี่ยคือเกมและ เราอยากจะผลักดันมันอยากสนับสนุนมันกลายเป็นว่าคนมอง negative กับการ์ดเกมมากพี่เลยรู้สึกว่า มันไม่ควรจะเป็นทั้งที่การ์ดเกมอ่ะมันมีอายุเป็น 17-20 ปีอย่างขั้นต่ำเนาะแล้วก็คนควรจะคลุกคลีกับมันและควรจะรู้จักมันมากกว่านี้เราก็เลยอยากจะให้ เปิดทางกว้างให้ผู้ใหญ่หรือว่าให้คนที่ มองอยู่ด้านนอกได้เข้าใจว่าสังคมจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสังคมที่ครีเอทีฟนะเป็นสังคมที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นไม่ใช่แค่ว่าวันๆคือเล่นกันเฉยๆแบบไม่ได้คิดอะไรมันอยู่ tier เดียวกับหมากรุกเลยก็ว่าได้คือมันต้องมีการคิดวาง strategy ไม่ได้วางแค่ในสนามต้องคิดตั้งแต่บ้านว่าเราจะต้องจัด deck เป็นยังไงเราจะต้องคิดกระบวนการยังไงเราต้องเอาสถิติมาช่วยว่า meta ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงบ้างคือมันใช้ทักษะหลายอย่างมากไม่ใช่แค่ว่าความคิดความสร้างสรรค์โอ้เอาไว้เยอะเลยแล้วกัน สำหรับพี่เหรอ ถ้าเกิดพี่อยากจะเป็น Envoy อะไรสักอย่างพี่อยากจะเป็น Envoy ที่เป็นเสียงให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เล่นการ์ดเกมใน community ว่า พี่อยากจะพาการ์ดเกมนี้ให้ทุกคนยอมรับได้ไม่ใช่แค่ในหมู่ของคนไทย อยากได้ไปในระดับโลกและให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการ์ดเกมมันเป็นได้มากกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นณปัจจุบันนี้